นะครับ กลุ่มดังกล่าว มีลักษณะ ก่อความรุนแรงเป็นระยะระยะ นะครับ มีการละเมิดกฎหมายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการปิดการจราจร มีการนำพา สิ่งที่เป็นอาวุธนะครับ จะเป็นอาวุธโดยสภาพ หรือสิ่งอื่นๆที่มีลักษณะและใช้ได้เช่นอาวุธ
คือบ้านของมินเนี่ยน นะครับหรือบ้านหรูนะฮะซึ่งเป็นฝั่งของเสื้อเหลืองที่ต่อต้านกลุ่มขบวนการล้มเจ้าขึ้นป้ายชัดเจน มันเกิดอะไรขึ้น นะครับ ตกลงมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองหรือเปล่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจำนำข้าวหรือเปล่าซึ่งในโซเชียลมีเดียถกเถียงกันมากมายบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อ นะครับวิธีการดูง่ายมากครับ ดูว่าการเกิดเหตุครั้งนี้มีการวางเพลิงหรือไม่ นะครับซึ่งมีคนเสียชีวิตไปห้าราย ถ้ามีการวางเพลิงนั่นหมายความว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองถ้าไม่มีการวางเพลิงก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองถ้ามีการวางเพลิงจะเกี่ยวข้องอย่างไร สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้มาอยู่นอกสถานที่กันนะฮะมุมก็อาจจะเป็นมุมแปลกๆเพราะว่าไม่มีโต๊ะตั้งกล้องนะฮะมา เดินทางมาต่างจังหวัดแล้วปรากฏว่าเครื่องบินดีเลย์แล้วก็ไม่มีแวะ ชัดเจนนะไม่มีท่าทีชัดเจนว่าจะเดินทางเมื่อไหร่ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงหนีไม่พ้น เหตุการณ์ เกิดเหตุเผานะฮะหรือเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านหรู ที่เกิดขึ้นกลางกรุงเทพมหานครหรือบางคนก็ใช้ว่าเป็นบ้านหรูบ้านมินเนี่ยน มันเกิดอะไรขึ้น นะครับที่สำคัญก็คือว่าเป็นบ้านที่เคยเข้าร่วม นะฮะต่อต้านกลุ่มขบวนการ ทำลายชาติหรือกลุ่มขบวนการล้มเจ้าขึ้นป้ายเป็นเรื่องเป็นราว นะครับเป็นทางการต่อต้านกลุ่มขบวนการล้มเจ้า จู่ๆก็เกิดเหตุเพลิงไหม้แล้วก็เกิดเหตุถล่มขึ้นมาในโซเชียลมีเดียมีการตั้งคำถามว่ามันเป็นการตอบโต้มันเป็นการเอาคืนนะครับหรือมันเกี่ยวข้องกับกรณีไหนกันแน่ทำไมเล่นกันแรงขนาดนี้ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กันครับ
อะไรนะคะ
มีกับประเทศอะไรบ้าง ประเทศอะไรล่ะ
ก็อย่างหลายประเทศอย่างในในกลุ่มอาเซียนก็มีนะคะค่ะ เห็นค่ะเห็นค่ะเป็น เอ็ม โอ ยู ค่ะใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทราบค่ะ
เป็นเป็น sale contract ครับผมครับ เป็นสัญญาซื้อขายครับไม่ใช่ เอ็ม โอ ยู เป็นสัญญาซื้อขาย หกสัญญาครับผมผมชี้แจงไปแล้วนะฮะ
วันพรุ่งนี้นะครับ เป็นวันเริ่มต้น ของประเทศไทยกันใหม่ และบอกกันอีกครั้งว่าถ้าประชาชนไม่เอาด้วย ผมก็จะพิจารณาตัวเอง เพราะว่าอย่างที่บอกว่าหลายคนปรามาสว่า คงจะไม่มีคนไป เนี่ยก็นั่งตบยุงกันไปนะครับ การดูถูกเหยียดหยามถากถาง ย่อมเป็นพลังเสมอ นะครับผมไม่ใช้วิธีว่า จะต้อง พูดว่าจะไปตบปากคนที่ดูถูกผมจะไม่พูดอย่างนั้นเพียงแต่ว่า มันก็เป็น ความกดดันแต่เป็นความกดดันที่ไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัว ถ้าประชาชนไม่เข้าร่วมแปลความกันว่า ผมก็ต้องยอมรับความเป็นจริง ผมก็ต้องพิจารณาว่า ประชาชนเขายังเอาด้วยกับพลเอกประยุทธ์ แต่ถ้าวันพรุ่งนี้ วันที่สี่เดือนสี่ สี่โมงเย็น ประชาชนมาอย่างมืดฟ้ามัวดิน แน่นอนที่สุดผมเชื่อว่าสถานการณ์เปลี่ยน ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลง จะเกิดขึ้น ไม่ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นในวันที่สี่แต่หลังจากนั้น การเปลี่ยนแปลงจะมีความชัดเจนกันตามลำดับ
นะครับ ที่อ้างตนว่าเป็นกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตย การชุมนุมที่ผ่านมานะครับกลุ่มดังกล่าว มีลักษณะ ก่อความรุนแรงเป็นระยะระยะ นะครับมีการละเมิดกฎหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นการปิดการจราจร มีการนำพา สิ่งที่เป็นอาวุธนะครับจะเป็นอาวุธโดยสภาพหรือสิ่งอื่นๆที่มีลักษณะและใช้ได้เช่นอาวุธ นะครับมาใช้ในการชุมนุม นะครับมีการนำอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน นะครับรวมทั้ง วัตถุระเบิด ไม่ว่าจะเป็นไปป์บอม นะครับแล้วก็ วัตถุระเบิดต่างๆนะครับมาในการชุมนุม ซึ่งผู้ชุมนุมกลุ่มนี้ นะครับเราจะไม่เรียกว่าผู้ชุมนุม เราจะเรียกว่าเป็นผู้ก่อความไม่สงบในบ้านเมือง นะครับเพราะว่ามีลักษณะละเมิดกฎหมายอย่างชัดเจน นะครับมีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับแล้วก็มีเจตนาที่จะก่อความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมือง นะครับก็การชุมนุมของกลุ่มนี้นะครับเป็นที่จับตาของเจ้าหน้าที่ นะครับและเจ้าหน้าที่ก็คงจะต้องมีการบังคับใช้กฎหมาย ในทุกๆกรณีไป
เท่าที่ดูเนี่ยนะครับ ก็มีการออกมาบอกว่าศาลไม่ให้ประกันตัวเพราะว่าเป็นคดีหนึ่งหนึ่งสองจริงๆไม่ใช่ที่ศาลท่านไม่ให้ประกันตัวเนี่ยนะครับเพราะว่ามูลฐานความผิดสูงแล้วก็มีพฤติกรรมที่ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับแล้วหลายคนอย่างเช่นแอมมี่ The Bottom Blues หรือว่าโตโต้เนี่ยนะครับมีพฤติกรรมหลบหนีคนหนึ่งเนี่ยเผาวางเพลิงแล้วหลบหนีธรรมดาเพราะว่าป่วยนะหลบหนีแบบโลดโผนไม่ได้ไปนอนโรงพยาบาลแต่อีกคนหนึ่งเนี่ยหลบหนีแบบโลดโผนถึงกับขั้นอุกอาจบุกปล้นชิงผู้ต้องขังในรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นความผิดร้ายแรงนะฮะถึงขั้นที่ตำรวจสามารถวิสามัญฆาตกรรมได้เพราะฉะนั้นผมก็มองว่าไอ้เรื่องนี้นะครับตัวละครมันจะค่อยๆหมดเพราะฉะนั้นถ้าหมดตัวละครเล่นตัวใหญ่ที่เป็นเบื้องหลังความคิดเนี่ยก็จะมีอยู่สองทางตัวใหญ่บางตัวก็จะเอาตัวรอดด้วยการเทเช่นบางคนออกมาพูดบอกว่าเลิกม็อบได้แล้วนะยังไงก็ไม่มีทางชนะอันนี้เสียงจากแถวฝรั่งเศสในขณะที่บางคนเนี่ยก็เงียบกริบเลยนะครับไปวิ่งหา อะไรอ่ะ หาตัวละครตัวใหม่เพื่อมาชักใยอยู่เบื้องหลังอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเห็นนะฮะ
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นการเคลื่อนไหวฮะโตโต้ นะฮะซึ่งเป็นแกนนำของกลุ่มวีโวศาลก็ไม่ให้ทำการประกันตัวเพราะโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสอง สามเงื่อนไข นะครับที่เกรงว่าจะทำการหลบหนีจึงไม่ให้มีการประกันตัว ในขณะที่ตำรวจก็ประกาศเตือนฮะเพราะคราวนี้การรวมตัวของคนทุกสี จะร่วมกันออกมาชุมนุมประท้วงขับไล่พลเอกประยุทธ์ นะครับและอีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือการเกิดเพลิงไหม้ ที่บ้านหรูหรือบ้านของมินเนี่ยนซึ่งแถวนั้นก็มีวงจรปิด นะครับขณะนี้ปรากฏว่ามีคนเสียชีวิตนะฮะทั้งหมดห้ารายนะครับมีเจ้าที่ดับเพลิงกับเจ้าที่กู้ภัยนั้นก็ปรากฏว่า เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในประเทศไทย และเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่อยากให้ใครใครก็ไม่อยากให้เกิด ในโซเชียลมีเดียก็ถูกมองเป็นสองประเด็นว่ามีการวางเพลิงเกิดขึ้นใช้เล่นกันแรง ทำกันแรง นะครับแล้วก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากศาลปกครองกลางนะครับได้มีการตัดสิน ยกฟ้อง นะครับคดียิ่งลักษณ์ให้คืนการอายัดเงินทั้งหมด นะครับซึ่งมีมูลค่าเกือบหนึ่งร้อยล้านบาทซึ่งรัฐบาลในสมัยของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับในช่วงรัฐประหารทำการยึดไว้ นะครับศาลปกครองกลางได้ สั่งให้เพิกถอนอ้างว่าว่างอ้างว่ายิ่งลักษณ์นั้น นะครับไม่ได้เป็นผู้เกี่ยวข้องถึงแม้ว่าจะกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดศาลอาญาได้พิพากษาจำคุกไปห้าปีแล้วก็ตาม นะครับเพราะมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง นะครับเหตุการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นและตั้งข้อสงสัยในสังคมในเชิงการวิเคราะห์ก็วิเคราะห์ไปต่างๆนานาฮะว่ามีการวางเพลิงมีการสร้างสถานการณ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของจำนำข้าวหรือไม่ นะครับ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะจากเหตุเพลิงไหม้ นะครับเรื่องของโตโต้ นะครับเรื่องของเหตุการณ์ที่น่าสนใจขณะนี้ตกลงมันจะเป็นยังไงทุกสีกำลังรวมกันขับไล่พลเอกประยุทธ์เอาทีละเรื่องเลยนะครับในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนไว้หุ้นส่วนจำได้ไหมฮะ ว่าทุกพวกทุกเหล่าทุกสีทุกพรรค จะร่วมกันขับไล่พลเอกประยุทธ์ นะครับซึ่งผมบอกไว้นานแล้วนะว่าถ้าเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูป นะครับจะเกิดปรากฏการณ์เหล่านี้และจะมีการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์เดือดร้อนถึงสถาบัน วันนี้คงเห็นเหตุการณ์ชัดเจนนะฮะคนหลายสีกำลังเข้าร่วมร่วมมือกันในการขับไล่พลเอกประยุทธ์นะครับนั่นคือประการแรกเรื่องของโตโต้นะครับศาลก็ไม่ให้ทำการประกันตัวฮะ นำตัวเข้าศาลทันทีนำตัวเข้าเรือนจำทันทีหลังจากได้รับการประกันตัวในข้อหาอ้างยี่ซ่องโจร นะศาลก็ <coughs> ได้ทำการ คัดค้านมีการคัดค้านการประกันตัวจากพนักงานสอบสวน นะครับก็ส่งเข้าเรือนจำนะครับนั่นคือเรื่องที่สองเรื่องประการที่สามซึ่งเป็นประเด็นร้อนๆก็คือบ้านของมินเนี่ยน นะครับหรือบ้านหรูนะฮะซึ่งเป็นฝั่งของเสื้อเหลืองที่ต่อต้านกลุ่มขบวนการล้มเจ้าขึ้นป้ายชัดเจน มันเกิดอะไรขึ้น นะครับ ตกลงมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองหรือเปล่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจำนำข้าวหรือเปล่าซึ่งในโซเชียลมีเดียถกเถียงกันมากมายบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อ นะครับวิธีการดูง่ายมากครับ ดูว่าการเกิดเหตุครั้งนี้มีการวางเพลิงหรือไม่ นะครับซึ่งมีคนเสียชีวิตไปห้าราย ถ้ามีการวางเพลิงนั่นหมายความว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองถ้าไม่มีการวางเพลิงก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองถ้ามีการวางเพลิงจะเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับในเชิงยุทธศาสตร์การการเมืองการปกครองนั้น ที่ผ่านมานะครับ คำพิพากษาของศาล นะครับปกครองกลางได้ยกเลิก นะครับการอายัดทรัพย์ของยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั่นหมายความว่ายิ่งลักษณ์ก็มีโอกาสอีกครั้ง นะครับตระกูลชินวัตรก็มีโอกาสอีกครั้ง เรื่องของทรัพย์สิน นะครับที่ถูกอายัดไปก็ได้ รับคืน นะครับอย่างเป็นทางการนะครับแต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลยืนยันยืนยันว่ายังไม่คืน เพราะคดีมันยังไม่จบเพราะต้องผ่านกระบวนการของ นะฮะศาลปกครองสูงสุดอีก ใช้เวลาสามสิบวันในการยื่นอุทธรณ์นะครับของฝั่งรัฐบาลซึ่งซึ่งกระทรวงการคลังจะต้องมีหน้าที่ในการยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุด ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติคดีนี้สิ้นสุดหรือยังยังไม่สิ้นสุดนะฮะคดีอาญาบอกว่ายิ่งลักษณ์พ้นหลุดพ้นคดีจำนำข้าวหรือยังยังไม่หลุดนะฮะคดีมีคดีอาญาที่ศาลพิพากษาไปแล้ว นะครับคนละส่วนแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสิ่งเหล่านี้คืออะไรสัญญาณทางการเมืองถ้ามีการวางเพลิงมันคือสัญญาณทางการเมืองซึ่งเกมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเหมือนกับการเดินหมากรุกนะครับถอย นะครับให้โอกาสว่าอย่าไปรุกในวันสำคัญนะฮะของชาติ โดยเฉพาะวันที่หกเมษายนซึ่งจะมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อส้มและกลุ่มคนเสื้อแดงที่จะมาล่าชื่อยกเลิก นะครับ รัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้อง กับองค์กรอิสระ นะครับและก็ที่สำคัญก็คือว่าจะมีการยกเลิกนะครับและขับไล่พลเอกประยุทธ์ให้ได้ก็จะล่ารายชื่อทั้งหมดหนึ่งล้านรายชื่อซึ่งคราวนี้ เกี่ยวข้องกับนักการเมืองและก็ พรรคการเมือง นะครับหลักง่ายๆเลย ถ้ามีการวางเพลิงงานนี้คือการส่งสัญญาณการแตกหักเลยล่ะงานนี้ นะครับนั่นหมายความว่าโอกาสจะเกิดถ้าเป็นการวางเพลิงสัญญาณทางการเมืองสะท้อนให้เห็นว่าจะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้น แต่ถ้าไม่ได้เป็นการวางเพลิง นะครับ ยังไงก็จะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับอาจจะไม่เกี่ยวเป็นคนละกรณีไม่เกี่ยวกับเรื่องของจำนำข้าวนะครับในเกมก็คือว่าเกมหลักถอยนะครับเรื่องของอาการอายัดทรัพย์ ควรจะยุติในวันที่หก เมษายนนะครับแต่ถ้า ไม่เกี่ยวกันนะ ก็ยังคงมีการชุมนุมของคนทุกสี นะครับทุกพวกทุกสีมารวมกัน นะครับเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์อยู่ดี ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับจริงๆแล้วโอกาสนี้เป็นอะไรโอกาสทองของพลเอกประยุทธ์นะครับวันที่สี่เป็นต้นไปจะเป็นโอกาสทองของพลเอกประยุทธ์ นะครับที่จะต้องพิจารณากระทำการบางอย่าง โดยเฉพาะยุทธการไตรรงค์ซึ่งเป็นคำตอบของชาติและชัยชนะของชาติ จะรออยู่ ข้างหน้า ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ดังชีวิตสิ้นหวังสิ้นแล้วพลังแผ่นดิน จากฟ้าลงมาสู่ดินต่างอาบรินด้วยน้ำตา พ่อกลับคืนสู่ฟ้าน้ำตาชาวไทยหลั่งไหล มิ่งขวัญอยู่ในดวงใจจำจากไปไม่หวนคืน กราบส่งพ่อคืนฟ้า ด้วยหยาดน้ำตา แห่งความอาลัย สูญเสียสุดแสนยิ่งใหญ่ หาคำบรรยายให้หัวใจ นั้นไม่มี ตื่นเธอชาวไทยอย่ามัวหลับไหล ปล่อยจิตใจ ไปวันวัน ลุกขึ้นยืนตื่นสู้ ดูอย่างพ่อนั้น เดินตามรอยรักสามัคคีแทนคุณบุญบารมี ทำสิ่งดีให้บ้านเรา จากนี้มีแต่ความหลังให้จดจำเอาไว้ พ่อของแผ่นดินไทยสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้แผ่นดิน เป็นบุญวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระภูมินทร์ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดินด้วยความดี ดังชีวิตสิ้นหวังสิ้นแล้วพลังแผ่นดิน จากฟ้าลงมาสู่ดินต่างอาบรินด้วยน้ำตา พ่อกลับคืนสู่ฟ้าน้ำตาชาวไทยหลั่งไหล มิ่งขวัญอยู่ในดวงใจจำจากไปไม่หวนคืน กราบส่งพ่อคืนฟ้า โดยหยาดน้ำตาแห่งความอาลัย สูญเสียสุดแสนยิ่งใหญ่ หาคำบรรยายให้หัวใจ นั้นไม่มี ตื่นเธอชาวไทย อย่ามัวหลับไหล ปล่อยจิตใจ ไปวันวัน ลุกขึ้นยืนตื่นสู้ ดูอย่างพ่อนั้น เดินตามรอ รักสามัคคี แทนคุณบุญบารมี ทำสิ่งดีให้บ้านเรา จากนี้มีแต่ความหลังให้จดจำเอาไว้ พ่อของแผ่นดินไทยสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้แผ่นดิน เป็นบุญวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระภูมินทร์ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดินด้วยความดี ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดิน ด้วยการทำดี